สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับ ผมเพิ่งไปเล่นเกม Le Havre มาครับ ก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยเล่นไปแล้วหลายครั้งเว้ย แต่ว่าก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งครับ แล้วก็ล่าสุดก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังกัน ล่าสุดไปเล่นกัน สาม คนครับ Le Havre เป็นเกมของดีไซเนอร์ Uwe Rosenberg ครับ ก็เป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบเกมมามากมาย แล้วก็เป็นคนชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Agricola อ่า blah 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 มากมายของเขาแหละ อ่า ตัวของ Le Havre เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ มีอันดับที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีคนชื่นชอบเยอะนะครับ คนที่ไม่ชอบก็ เยอะเหมือนกัน เป็นเกมที่มีธีมของการ อ่า บริหารท่าเรือครับผม อ่า ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ resource มาพัฒนาให้มันมีมูลค่ามากขึ้น มีการซื้อการ์ดเพื่อที่จะเป็น เป็นธีมของการสร้างตึกต่างๆ อ่า เป็นร้านค้าต่างๆ ที่จะต้องเอา worker มาลง อ่า นี่เกมนี้คือเล่นการ์ดแล้วก็เอา worker มาลงบนการ์ดอีกทีหนึ่ง อ่า ไอเดียแบบนึกถึงหลายๆเกมของเขาอะนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลพื้นฐานนิดนึงนะครับ Le Havre ก็เป็นเกมที่วางจำหน่ายในปี สองพันแปด ครับ ก็ผ่านมาแล้ว สิบห้า ปี ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ และตอนนี้ก็คือหาเกมยากมาหลายปีแล้วครับ ผมก็รออยู่เมื่อไหร่จะมาไม่รู้นะฮะ เป็นเกมที่อยู่ในอันดับ หกสิบสี่ แบบ Overall ครับผมใน Board Game Geek แล้วก็อันดับที่ ห้าสิบสาม ก็คือเรียกว่าอันดับสูงเลยนะครับ top ร้อย นะฮะ เกือบๆจะ top ห้าสิบ ด้วยซ้ำ มีคนโหวตมาแล้ว สาม สามสิบเอ็ด เค ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพัน คนครับผม ให้ rate ไว้ เจ็ดจุดเก้า นะครับ ความยากอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ก็คือเรียกว่าค่อนข้างที่จะยากแบบกลางๆ ค่อนยากหน่อยๆ <laughs> ก็คือไม่ได้ยากมากครับผม แล้วก็เล่นได้ หนึ่งถึงห้า คนครับ แต่ว่า best อยู่ที่ สาม คนนะครับ จากผลการโหวตนะครับ ทุกครั้งที่ผมพูดถึงสกอร์พวกนี้มันเกิดจากคนทั่วโลกโหวตเข้าไปนะครับ ไม่ได้เป็นความจริงแบบมัน มันไม่ได้มีความจริงตรงนั้นนะครับ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกของคนส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ บางเกมอาจจะ rate ค่อนข้างแย่ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณชอบก็คือไม่มีใครว่าคุณได้ครับ คือคุณชอบเพราะมันชอบ เพราะมันสนุกของสำหรับคุณอะเนาะ สำหรับเกมนี้ผมให้ไป เก้า เลยนะครับ ผมชอบมาก <laughs> โอเคครับ คราวนี้มาดูเรื่อง mechanic กันนิดนึงครับ เกมนี้เป็นเกม Worker Placement ครับ จะมี Worker ให้เราคนละ หนึ่ง ตัวถ้วนครับ เอาไว้วางทำ action นะครับ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายประมาณนึง อ่า ต่อมาครับ เกมนี้บอกว่าเป็นเกมประเภทที่เรียกว่า Increase Value of Unchosen Resource โคตรยาวเลย คือประมาณว่า Resource ไหนคนไม่ได้ไปเลือกอ่ะ ก็คือมันจะมีแบบจำนวนมากขึ้น อ่า ก็ทำให้แบบว่าเราก็อยากไป เราอยากไปหยิบในรอบหน้าๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่า เหมือน Agricola แหละ แล้วก็ อ่า เป็นอะไรวะ เป็น ownership ครับ ก็คือการ์ดที่เราลงไว้เล่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอา worker ไปลงที่การ์ดเราเนี่ย เราลงฟรี แต่ถ้าเกิดเพื่อนมันจะมาลงที่การ์ดเราครับ มาได้ครับ แต่ต้องเสียตังค์ อ่า ก็คือมี ownership เป็นเจ้าของการ์ด จะได้มูลค่า จะได้ค่าใช้จ่ายของคนอื่นที่มาลงฮะ แล้วก็เป็น มีอะไรวะ มี loan อ่า มีระบบของการกู้ครับ เกมนี้กู้ได้ อ่ะ คราวนี้เพื่อไม่เสียเวลามาเล่ากันต่อแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็ภาพรวมประมาณนี้ครับ มีบอร์ดกลางครับผม ที่จะเห็นว่ามันจะมีลำน้ำอยู่ตรง ตรงกลางบอร์ดเนาะ ซึ่งไอ้ลำน้ำตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี tile วงกลมมาวางครับ วางมาวางอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเรือมีเปิลอยู่สามลำเห็นไหมครับ เรือเนี่ยก็คือแทนตัวผู้เล่นแต่ละคนครับว่าเป็น turn order ใคร เมื่อถึง turn ต่อไปนะครับ ก็คือเอาเรือลำหลังสุดเนี่ยมาวางไว้ด้านหน้า อ่า ก็จะรู้ว่า อ๋อ ต่อไปก็คือลำสีน้ำเงินเนาะที่จะขึ้นไปข้างหน้าครับผม หลังจากนั้นครับ เมื่อวางปุ๊บ แต่ละ tile มันจะบอกว่าจะมี resource อะไรมาเติมในกระดาษ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเอาไปวางข้างหน้านะครับ มันก็จะเป็นรูปเหรียญกับรูป อ่า เหล็กเนาะ อ่า นี่คือเอาไปวางแล้ว ก็จะได้เติมเงินหนึ่งบาท แล้วก็เติมเหล็กหนึ่งอันครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเข้า turn ปุ๊บเนี่ยครับ ไอเดียมันก็คือว่า ผู้เล่นจะเลือกได้ว่าจะเอา worker เรานะครับ ไปวางที่การ์ดใบใดใบหนึ่ง การ์ดเนี่ยมันก็คือส่วนที่ทำ action เว้ย แต่ละการ์ดมันจะบอกว่าถ้าเอา worker ไปวางแล้วจะ จะได้อะไร อย่างเช่นนะครับ ถ้าวางที่ตรงนี้แล้วนะครับ จะได้ของดื้อๆเลยได้ อ่า resource เพิ่มเข้ามา หรือว่าวางในการ์ดใบนี้แล้วจะได้เอา เอา resource ที่เรามีเนี่ยจากอย่างหนึ่งเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่ง อ่า อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ หรือบางทีเอาของไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยได้ตังค์เพิ่มด้วยก็มีครับผม หรืออย่างที่สองครับผม ถ้าเกิดคุณไม่เลือกที่จะขยับตัวของ worker ก็คือคุณจะไม่ลง worker นะครับ คุณสามารถที่จะหยิบ resource ที่มันกองกองอยู่เนี่ยได้หนึ่งกองฟรีๆเว้ย อ่า นั่นหมายความว่าไอ้จังหวะที่ resource มันน้อยๆอ่ะไม่มีใครอยากไปหยิบหรอกถูกไหม แต่ว่าจังหวะใดจังหวะหนึ่งครับที่ resource มันเริ่มเยอะแล้ว เพราะว่าคนไม่ไปหยิบสักทีเว้ย ไอ้วัวก็มาเติม เติมไป เติมไป วัวตัวที่ห้า ตัวที่หก เราก็จะเริ่มหวั่นหวั่นไหวแล้วว่า เฮ้ย resource มันเยอะแล้วว่ะ เราต้องไปหยิบ resource แล้ว หรือว่ากลับกันครับผม ก็คือ resource เราเยอะอยู่แล้วนะครับ เราไม่เอา resource เราก็กลับไปทำเรื่องที่เราพูดกันเมื่อกี้ ก็คือเรื่องของการเอา worker ไปลงครับ ทีเนี้ยการวงลง worker เนี่ย นอกจากลงเพื่อที่จะไปเอา resource ไปเปลี่ยนอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะมีการลงเพื่อที่จะสร้างการ์ดใบใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งการ์ดในเกมทุกใบเนี่ยมันก็จะมีไอเดียของการที่เราจะต้องจ่ายอะไรบางอย่างเพื่อที่จะสร้างการ์ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ให้เราเนี่ยเอา worker ไปลงที่การ์ดใบใหม่ อ่า ทีนี้ครับ จะเห็นว่าในรูปขอเป็นการ์ดใบซ้ายสุดแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าไอเนี่ยก็คือเป็นโรง bakehouse นะครับ ก็คือเป็นโรงอบขนมปังนะครับ ไอเนี่ยคือผมสร้างไว้แล้ว แต่ใจเดียวก็คือว่าตอนที่เราจะสร้างเนี่ย เราจะต้องจ่าย resource เท่ากับด้านบนสุดก็จะเห็นว่าจะเป็นรูป clay สองอัน นั่นก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำ action สร้างนะครับ แล้วก็จ่าย clay สองอัน เราถึงจะผมถึงจะได้ไอตัวโรงอบขนมปังเนี่ยมาไว้ที่ที่ข้างหน้าผมครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อไรก็ตามที่มีคนเอา worker มาลงเว้ย เขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวของไอ้ข้าวสาลีของเขาเนี่ยให้กลายเป็นขนมปังได้ แล้วจะเห็นว่าเวลาเปลี่ยนนะครับ สมมติเขาเปลี่ยนสิบอันนะครับ เขาจะต้องเขาก็จะได้เปลี่ยนไอ้ตัวของข้าวสิบอันพลิกไปอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นขนมปังสิบอันเว้ย แล้วก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับ ต่อต่อหนึ่งคู่นะครับ ก็คือถ้าเปลี่ยนสอง tile ก็ได้ตังค์ไปหนึ่งบาทเว้ย เปลี่ยนสิบอันก็ได้ตังค์ไปห้าบาทครับ แล้วก็ต้องเสียพลังงานนะ ก็จะมีการเสียนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ไอเดียของเกมนี้ก็จะวนอยู่แค่นี้เลยครับ ก็คือเรื่องของเรื่องของการ ลงเข้า turn ตัวเองจะหยิบทรัพยากรหรือว่าจะเปลี่ยนจะย้าย worker เพื่อทำ action จะย้าย worker ก็จะไปสร้างของหรือว่าจะไปสร้างการ์ดใหม่นะครับ มันก็จะวนประมาณนี้ครับ ไอเดียของเกมนี้เนี่ยที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเกมที่เวลาจบเกมอะครับเขาจะนับเงินเว้ยอย่างเดียวเลย เงินคือแต้ม ก็คือว่าคุณเหลือเงินเท่าไหร่นั่นก็คือนั่นก็คือเงินก็คือแต้มที่คุณมีเว้ยมีเหลือสามบาทก็คือสามแต้ม แล้วก็พวกการ์ดที่คุณสร้างไว้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีมูลค่าอ่ามูลค่าเนี่ยแปดบาทแปดบาทอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นแต้มเหมือนกัน ก็คือไม่ว่าคุณจะเก็บไว้ในรูปของอ่าตัวของอสังหาริมทรัพย์ <chuckles> หรือว่า <chuckles> หรือว่าเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นแต้มทั้งหมดเว้ยทีนี้เนี่ยวิธีการสร้างการ์ดพวกนี้มันมีสองแบบหนึ่งก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปก็คือการจ่ายทรัพยากรนะเรียกว่าการสร้าง อีกอย่างนึงก็คือถ้าเรามีตังค์อยู่แล้วนะครับ เราก็ซื้อได้เว้ยเกมนี้อนุญาตให้เราซื้อได้ครับผมก็จ่ายตังค์มาเลยครับแล้วก็ได้ของมา ทีนี้เนี่ยนอกจากตรงนี้ครับมันจะมีสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือเกมนี้สามารถที่จะกู้ได้ครับก็คือทันทีที่คุณอยากได้ตังค์นะครับ คุณสามารถจ่ายอ่าเรียกว่าหยิบการ์ดกู้มาหนึ่งใบการกู้หนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง loan เนี่ยคุณจะได้ตังค์มาสี่บาทอ่าสี่ฟรังก์นะฮะสี่บาท เวลาจะจ่ายคืน คุณต้องจ่ายห้าบาท สมมุติตอนที่คุณอยากจะที่จะเคลียร์หนี้อะครับคุณต้องจ่ายห้าบาท ก็คือพูดง่ายๆคุณเสียดอกหนึ่งบาทใช่ไหมต่อหนึ่ง หนึ่งกู้นะครับกู้เนี่ยกู้กี่ใบก็ได้ คุณจะคุณจะกู้เท่าไหร่ก็ได้ครับกู้แบบสิบใบก็ได้สี่สิบฟรังก์อ่ะอ่าทีนี้ครับ ระหว่างเดินรอบที่เราพูดถึงเรื่องเรือที่เดินไปเดินมาเนี่ยครับมันจะมีอยู่รอบนึงเว้ยที่มีคำว่า interest ตรงเนี้ยฮะก็คือว่าเมื่อถึงรอบนี้เขาจะเช็คครับว่าตอนนี้มีใครบ้างที่มีมีกู้อยู่นะครับ มีมีมีใบใบกู้อยู่ใบโลนนะฮะไม่สำคัญว่าคุณมีกี่ใบครับผมแต่ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้แล้วคุณมีแม้แต่ใบเดียวครับคุณจะต้องเสียดอกเบี้ยหนึ่งบาทอ่านั่นหมายความว่าในหนึ่งรอบเนี่ยคุณจะโดนดอกเบี้ยหนึ่งบาทครับถ้าเกิดคุณไม่มีตังค์ที่จะจ่ายครับคุณต้องโดนกู้เพิ่ม <chuckles> ดังนั้นไอเดียของเกมนี้ก็คือว่าระหว่างที่คุณเล่นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่กู้เลยนะครับเทียบกับเพื่อนที่เขากู้ประมาณหนึ่งเนี่ยเพื่อนเขาจะมีทุนเริ่มต้นเยอะกว่าเว้ยเพราะเขาจะมีตังค์จำนวนหนึ่งเว้ยเอามาเอามาจ่ายนู่นจ่ายนี่อาจจะมาซื้อการ์ดเพื่อที่จะทำนึกออกไหมเขาซื้อการ์ดเขาจะได้การ์ดมาแล้วเขาก็ได้ทำนู่นทำนี่หรือเพื่อนไปหาเขาเพื่อนก็เพื่อนก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาอาจต้องจ่ายของให้เขาแหละในการไปทำเนาะมันก็เลยทำให้คนที่กู้ประมาณหนึ่งเว้ยมันจะมีอะไรมาทำให้ให้มีให้มีอะไรมาเล่นเนี่ยเยอะกว่าคนที่ไม่กู้เลยนะครับแต่กลับกันครับถ้าเกิดคุณกู้มากไปตอนสุดท้ายเนี่ยคุณจะหาตังค์มามาคืนได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีตังค์จะคืนเนี่ยเกมนี้ตังค์คือแต้มเว้ยเออแล้วก็ลืมพูดไปลืมบอกไปนะครับเรื่องตอนจบรอบนะครับเมื่อตอนจบรอบเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีเรื่องของเรือที่เดินไปสุดทางเนาะนั่นคือจบหนึ่งรอบครับเมื่อจบหนึ่งรอบเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจ่ายข้าว <chuckles> จ่ายข้าวก็คือจะเป็นโทเค็นต่างๆที่เป็นทรัพยากรเนี่ยบางอย่างมันจะมีรูปเป็นหม้อข้าวเว้ยซึ่งคุณจะสามารถจ่ายคุณต้องจ่ายตอนจบ turn เพื่อที่จะอ่าเลี้ยงคนงานของคุณเว้ยไอเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่า ของเริ่มต้นของคุณเนี่ยเป็นปลาสด มันจะมีแค่หนึ่งหม้อนะครับ เป็น เป็นรูปหนึ่งหม้อนะครับ ทีนี้ยิ่งคุณเล่นไปรอบหลังๆเนี่ย คุณต้องจ่ายไอ้ตัวข้าวเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ จะแบบหกหม้อ สิบหม้อ สิบสองหม้อ อะไรเงี้ย ไอ้พวกของที่ยังไม่แปรรูปเนี่ย หม้อมันจะน้อย แต่ว่าเมื่อไรก็ตามคุณเริ่มแบบโรงงานคุณเยอะแล้ว ทีหลังคุณจะแบบพลิกวัว เชือดวัวนะครับ มีวัวเยอะ เชือดวัวให้กลายเป็นสเต็ก หรือว่าเอาไปอบ เอาขนมปังไปอบ ไม่ใช่สิ เอาข้าวไปอบเป็นขนมปัง คุณก็จะได้ข้าวมาเยอะ อ่า คุณก็จะจ่ายความหิวได้มากขึ้นเว้ย ไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสร้างอาคารที่คนเนี่ยสนใจจะมาอยู่ มา มาใช้งานเยอะๆเว้ย เวลาคนเข้ามาใช้งานเนี่ย เขาต้องจ่ายข้าวให้เรา อ่า มันก็เลยเหมือนกับเป็น engine อะไรบางอย่างในการ ในการ บิว ตรงนี้ขึ้นมาเว้ย และสุดท้ายครับ มันจะมีเรือครับ เรือก็คือการ์ดประเภทหนึ่งที่สร้างมาเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะส่งของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยออกไปข้างนอก ในธีมว่าเราจะได้ขาย อ่า เกมนี้ก็จะมีเรื่องของการเก็บของและพัฒนาของครับ นึกภาพว่าคุณเนี่ยเก็บ เก็บวัวมาครับ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็เอาวัวเนี่ยไปเข้าที่การ์ดโรงเชือดนะครับ เชือดเสร็จคุณได้สเต็กคุณได้หนังเว้ย คุณเก็บหนังไว้ครับ รอบหน้าคุณก็เอาหนังเนี่ย แล้วก็ลง worker ที่โรงงานฟอกหนัง คุณก็จะได้หนังที่มันเป็นหนัง หนัง หนังกลับอะ หนัง หนังที่แบบทำเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็ซื้อเรือครับ แล้วคุณก็เอาหนังเนี่ยส่งออกไปขายเว้ย คุณก็ได้ตังค์กลับมา อ่า นี่คือไอเดียของเกมนี้ครับ ซึ่งภาพรวมแล้วมันก็ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายมากครับ เพราะว่าไอเดียของมันก็คือในแต่ละรอบเนี่ยมันคือการเลือกว่าคุณจะหยิบทรัพยากรในแต่ละกอง หรือวาง worker หนึ่งตัวแล้วก็ทำ action ครับ ซึ่ง action ของเกมนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง clean มาก เพราะมันจะมีอยู่ตามทรัพยากรเลยนะครับว่าวางแล้วคุณได้ไม้ หรือคุณวางแล้วคุณได้ clay หรือคุณวางแล้วคุณเปลี่ยนไม้ให้กลายเป็นไม้แปรรูปแล้ว แล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง หรือคุณวางแล้วคุณเปลี่ยนข้าวเป็นขนมปัง อ่า แล้วถ้าคุณตังค์ไม่พอคุณก็กู้ครับ คุณก็หยิบการ์ดกู้คุณก็เอาตังค์มา อ่า เมื่อจบรอบครับ คุณก็ต้องจ่ายข้าว คุณก็เอาจ่ายข้าวไป มีปลา มีขนมปังก็จ่ายไปครับ แล้วก็ขึ้นรอบใหม่ อ่า คุณจะไปลงที่ชาวบ้าน คุณก็ คุณก็ต้องจ่าย อ่า จ่ายข้าวให้เขาเนาะ อืม ตังค์ไม่พอก็กู้อีกครับ อ่า เมื่อถึงรอบที่ต้องจ่ายดอกก็จ่ายดอกไปครับ เล่นวนไปเรื่อยๆครับ วนไปเรื่อยๆ อ่า พอมีเรือ มีเรือออกมาแล้ว ช่วงหลังๆมีเรือลำใหญ่ก็ซื้อเรือมาวางไว้ครับ ก็จะส่งของไปขายได้ อ่า ก็วาง เอา worker ไปวางเพื่อที่จะส่งของ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วมันก็เลยจบแบบ clean ๆ แล้วพอจบเสร็จอะ ก็คือนับเลยว่ามีการ์ดที่เป็นมูลค่าเท่าไหร่ มีตังค์สดเหลือเท่าไหร่ แล้วก็หักกับหนี้ที่เรามีเว้ย ตัวหนี้เนี่ย ถ้าเราเคลียร์มันนะครับในช่วงก่อนจบเกมนะครับ เรากู้มา สี่ บาทต่อใบเนาะ เราจ่ายกลับ ห้า บาท ก็คือเสียดอกแค่ หนึ่ง บาทครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเคลียร์มันได้ในเกมนะครับ เมื่อจบเกมแล้วเราต้องมานับเป็นแต้มลบอะ มันจะลบ เจ็ด บาท ก็คือเรียกว่าเราควรที่จะชำระหนี้ให้เสร็จก่อนที่จะจบเกมนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นกับความรู้สึก ที่เราต้องคำนวณให้ดีว่าเราต้องการต้นทุนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราต้องไปกู้นะครับ แล้วก็หาทางที่จะเคลียร์ให้หมดเนี่ยก่อนที่จะจบเกมเว้ย ซึ่งถ้าคุณนึกภาพให้ออกนะครับ ก็คือเมื่อเริ่ม เริ่มต้นเกมเนี่ยคุณกู้มาประมาณหนึ่ง แล้วคุณหาทางที่จะพัฒนาทุกอย่างให้ได้เงินมากๆมากๆ แล้วรอบสุดท้ายคุณได้ตังค์เยอะมากๆ เพราะว่าคุณเริ่มต้นมากกว่าชาวบ้านไง แล้วพอมาก มากๆแล้วเนี่ย คุณก็เอาส่วนหนึ่งไปจ่ายหนี้เว้ย อ่า แล้วคุณก็ได้ที่เหลือมาเยอะมากนะครับ มันก็สนุกตรงนี้แหละครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบแล้วก็หลายๆคนไม่ชอบก็คือเรื่องของการที่เราสามารถที่จะลง worker ในการ์ดชาวบ้านได้นะครับ นั่นหมายความว่า <chuckles> มันสามารถที่จะตัดชาวบ้านได้ และและกลับกันก็คือว่าถ้าเราไม่ออกจาก จากจุดๆหนึ่งอ่ะ เพื่อนจะมาลงไม่ได้เว้ย นั่นทำให้หลายๆคนก็แบบว่า เฮ้ย ฉันรออยู่นะว่าเมื่อไหร่ สมมุติว่าเขาอยากจะไปส่งของเนาะ แต่ว่าไอ้การ์ดที่มันเป็น action ในการที่จะเอาของไปส่ง ส่งขึ้นเรือไปต่าง ไปต่างประเทศเนี่ย มีคนวางศพขวางอยู่ครับ มันก็จะเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่จะออกอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่รู้สึกว่าเข้าใจ ว่าเกมก็ประมาณนี้แหละ มันเป็นทรงนี้นะครับ ก็คือจะมีจังหวะตัดกันนิดนึง ก็คือเรารู้แล้วว่าเพื่อนเขาเตรียมของขนาดนี้ เขาจะไปไหนเว้ย ดังนั้นฉันรีบไปก่อน ไปวางไปขวางอยู่ไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปแย่งของที่เหลือ เขา เขาเก็บของได้สามอย่างแล้ว เขาขาดสิ่งนี้แน่เลย เรารีบไปตัดเขาไปแย่งตรงนี้ออกไป เขาจะได้ เขาจะได้ ได้ของไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็เป็นพื้นฐานของ ของเกมเศรษฐศาสตร์แหละ แต่ว่าภาพรวมก็คือนั่นแหละครับ ผมชอบความที่มัน คลีน แล้วก็ชอบ ชอบเรื่องของการปรับ resource อะ resource conversion นะครับ เออ หาทางพัฒนาจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้มันแบบมีมู มีมูลค่าที่สูงขึ้น แน่นอนนี่ไม่ใช่เกมเศรษฐศาสตร์สำหรับผมเลยเนาะ แต่ว่าก็ ก็ได้บรรยากาศประมาณนึงว่ามันมีเรื่องของการแบบว่าสร้างของเก็บของนะ อืม แล้วก็ด้วยลักษณะพื้นฐานของเกม Uwe ผมรู้สึกว่ามันจะมีความก้าวหน้าแบบค่อนข้างที่จะเร็วมาก เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นโดยตัวมันเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำไม่ทำอ่ะ มันจะมีกองที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อย่างในรูปเนี่ยเห็นไหมปลาตอนหลังเนี่ยคนไม่ไปเอาเลย ทายกองเป็นสิบอันเลยเว้ย เออ เพราะช่วงท้ายเหมือนกับว่าเราไม่ค่อย เราข้าวเราพอแล้วไง เราก็ไม่ค่อยอยากไปหาปลาแล้ว เราอยากไปทำอย่างอื่นเป็นไปเก็บเหล็กเก็บอะไรที่มันจะได้ ได้ อ่า แต้มเยอะขึ้นนะครับ อืม แต่เกมนี้นะครับใน Board Game Geek ก็ให้อยู่ในกลุ่มของ Economic นะ Economic มัน อ่า เศรษฐศาสตร์มันจะเป็นเรื่องของ Demand Supply นะครับ มันก็จะมีเป็น เป็นคำว่าใช้คำว่าแนว ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้คำว่ากลไก ดังนั้นหมายความว่าอะไรก็ตามที่ในเกมมันมีความขึ้นความลงในเรื่องของมูลค่า แล้วก็ความต้องการของตลาดเนี่ย เขาก็อยู่ในกลุ่มของเศรษฐศาสตร์หมดเลย ซึ่งเกมนี้ก็ ก็ประมาณหนึ่งเนาะ ความรู้สึกของอะไรบางอย่างของเศรษฐศาสตร์นะครับ อืม ภาพรวมก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่เข้าสู่กลุ่มยูโรกลางแล้วละกัน เป็นหนึ่งเกมที่เล่นไม่ยากครับ เล่นได้ ผมคิดว่าทั่วไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมกลางๆ หรือว่าเกมง่ายๆมาแล้วนะครับ ก็คือคิดว่าคุณเล่นเกมนี้ได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่า อ่า ความรู้สึกตัดกัน หรือว่าการทำได้ไม่ได้ในเกมเนี้ย เกมนี้ไม่ใช่เกมที่คุณเก็บทรัพยากรทั้งหมดแล้วคุณได้ทำอะ เออ คุณจะเห็นว่าจบเกมแต่ละคนเนี่ย ทรัพยากรนี่เหลือเต็มเลยเว้ย เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่คุณจะต้องไปเอามาก่อนนะครับ แล้วก็จังหวะที่ต้องรอ รอจังหวะว่าฉันจะได้เปลี่ยนมันหรือเปล่า ฉันจะได้เปลี่ยนไอ้ตัวเครนให้กลายเป็นอิฐหรือเปล่า จะได้เปลี่ยนให้มันกลายเป็น brick หรือเปล่า หรือว่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่าให้จะ คือหลายๆอย่างผมไม่ได้เปลี่ยนนะ อย่างเช่นวัวเนี่ยผมกะว่าผมจะได้เอาไปเชือดเป็นซัมสเต็กเว้ย สุดท้ายคือจังหวะมันไม่ลงล็อกครับ ผมต้องยอมที่จะขายวัวไปต่างประเทศเว้ย ยอมขายวัว ซึ่งวัวเนี่ยก็คือราคามันก็ไม่ได้ดีไม่ได้เด่ แต่ว่าข้อ ข้อดีของวัวก็คือว่า มันเกิดเรื่อยๆนะ เวลาจบรอบแล้วก็ถ้าเรามีวัวสองตัวเนี่ย มันจะเกิดเพิ่ม อ่า แล้วก็พวกข้าวเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามีข้าวอยู่แล้วมันจะเกิดเพิ่ม ดังนั้นเนี่ย มันเลยเป็นเหมือน engine ว่าเริ่มต้นเกม ถ้าเกิดว่าคุณเก็บของบางอย่าง เช่นพวกวัวเนี่ยไว้ ไว้ก่อนให้ได้สักคู่เนี่ย แล้วคุณทิ้งเวลาไป มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเว้ย สุดท้ายคุณก็ได้ขาย ขายแบบขายเล่นๆอ่ะ ขายสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้ครับ มันก็เลยเรียกว่ามันมีอะไรให้เล่นประมาณหนึ่ง แล้วก็เรื่องของนี่แหละ การแย่งตึกมาตึกชั้นตึกเธอนะ ตึกนี้แบบเป็นตึกที่แบบฮอตฮิตนะ คนมากันไม่ขาดสายเลย เราก็จะได้ข้าวเยอะเว้ย พอได้ข้าวเยอะเราก็เหมือนกับตอนจบรอบเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่มีข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจไปลองดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่า ผมชอบหลายๆอย่างของมัน มันไม่ใช่เกมที่สุดทุกอย่างแบบว่าดีมากๆหรอก เพราะว่าผมคิดว่าก็มีเกมอื่นที่มันมีความลึกกว่านี้ มีความแบบโอ้โห มีหลายอย่างให้คิด อันนี้มันก็มีแค่ไม่กี่อย่าง แต่ผมชอบความคลีนของมันว่าเข้ารอบแล้วคุณจะหยิบของหรือคุณจะเล่นหนึ่ง action นะครับ หรือว่าคุณจะกู้แล้วกู้ยังไงเนี่ย เรื่องของการกู้ผมก็ชอบ แล้วก็เรื่องของการไปตัดตึกชาวบ้าน เอ๊ะ action โน้นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าการ์ดในเกมเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือเรียกว่าถ้าเกิดคุณได้ลง ลงขนมปังมาแล้วเนี่ย คือมีแต่คุณเจ้าเดียวอะ มันก็เลยเหมือนกับว่าทุกคนรู้ว่า ฉันอยากจะได้อะไร ฉันจะไปสายไหนเนี่ย คือทุกการ์ดมัน มันบังคับมาแล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อ่า Le Havre หวังว่าจะได้มีการ reprint เร็วๆนี้นะครับ ค่อนข้างหายากประมาณนึง อ่า ในช่วงนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ขนาดหายากแล้ว แต่ว่าอันดับใน Board Game Geek ก็ยัง ก็ยังทรงตัวมาอย่างยาวนานนะครับ ประมาณนี้ครับ ลอง ถ้าสนใจไปลองดูนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ